ค่ะพี่น้องคะในที่สุดเพชรก็ได้เข้ากล้องนะคะ เพชรจะ สวัสดีค่ะ เช้าในวันหยุดนะคะ เราก็เริ่มต้นด้วยชีวิตที่ สบายสบายก็คือการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายก็คือการให้รางวัลของร่างกายของเราค่ะ เราใช้การ เขาร่างกายเรามานาน ดังนั้นเราต้องออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นวันเช้าวันใหม่ที่เริ่มต้นสดใสด้วยการออกกำลังกายกันค่ะ หลังจากที่ออกกำลังกายเรียบร้อยนะคะ เมนูในใจของเราก็มีไว้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาเพชรก็ จัดการต้มเส้นร้อนไว้เลยค่ะ ยิ้มเสร็จมาจัดการค่ะต้มเส้นร้อนๆ อากาศหนาวมากๆ นี่แหละค่ะ เมนูตอนเช้า ชอบมากอะไรร้อนๆ เป็นน้ำซุปพะโล้ค่ะ พะโล้หมดน้ำเหลือ ร้อน ต้องเป่า ต้องเป่า ตุ๋นไก่เท้าไก่จนเปื่อย อิลิกิโมดาตอนนี้เราก็มาถึงงานแล้วนะคะ แม่ครัวของเราใส่ชุดสีสันสวยงามมากทำอะไรคะ
ไก่สเต็ก
ไก่สเต็กนะคะ ไก่สเต็ก แล้วก็มีขนมจีนปื๊ดขนมจีนพี่น้องคะ
เนี่ย
อะไรป้อยกับข้าวเลี้ยงทั้งซอยเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วก็
พะแนง
พะแนงฝรั่งมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไก่ชุบแป้งทอด
โอ้ นี่ไก่ชุบแป้งตุ้งเหรอนึกว่ากุ้งเชาะโอ้ยน้ำเหนือเราเอาชิมเหรอ
น้ำเหนอน้ำเหนอ ลาบลาบ
ลาบทอด
ลาบทอด
ขโมยก่อน ลาบทอดนะคะ เราต้องชิมก่อนเพื่อน
อันนี้ของที่ขาดไม่ได้คือ
<laughs> ของโปรดจุไล บ้านนี้ห้ามขาด <laughs> ข้าวเหนียวอยู่ไสบ้านนี้
อยู่ในกล่อง
ข้าวเหนียวมีนะคะข้าวเหนียวมี โอ้โหมีข้าวเหนียวด้วย อย่ากระตู้เซฟเลยค่ะ ข้าวเหนียวจริงๆเลย กระติบบักใหญ่ เป็นข้าวเหนียวนิโกนะคะบื้อสุดยอดเลยค่ะอิ่มแล้วค่อย เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะคะ คอยเป็นแขกคนสุดท้ายเอ้ยคนแรก <laughs> แล้วก็คนสุดท้าย
ค่ะหลังจากที่ใช้ชีวิตประจำวันเรียบร้อยทำความสะอาดบ้านโน่นนี่นั่นนะคะ วันนี้ตกเย็นค่ะ ก็มาวันเกิดของน้องจอยค่ะ เป็นลูกสาวของเพื่อน เพชรเองค่ะ โอเคค่ะ มาดูบรรยากาศเป็นกันเองของพวกเรานะคะ ฉลองวันเกิดในออสโล บรรยากาศก็จะเป็นคล้ายๆไทยๆค่ะ
ตอนนี้เจ้าของวันเกิดนะคะกำลังทำสวยให้พี่สาวนะคะ น้องจอยเฮ็ดได้สวยให้เอื้อยเจ้าของนะคะ
ให้เอื้อย ให้เอื้อย
เฮ็ดให้เอื้อยเลยว่าติ
เฮ็ดให้เอื้อยเฮ็ดเอื้อยซักเปียนะคะ
คือ
เฮ้ยติโต
เอาเฮ็ด
นะคะ เราก็จะมีกุ๊กฝีมือดี โอ้ยบอกแมน มันคือถามทอมทอมช่างทำผลมาจากเมืองไทยนะคะ เพชรรวยขนาดไหนสั่งช่างมาจากเมืองไทยเลยนะคะ น้องจอยอยู่นานประกี่เดือนที่นี่3 เดือนบอกเมื่อย่ำใด
เดือนหน้าจ้า
เดือนหน้าใช่ไหมโอ้ยบอกให้มาตอนเก็บเพชรก็บอกมาเก็บ เห็นไหมสวยไหมคะสวยไหมคะ จากหน้า50เหลือหน้า25นะคะ ทรงผมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะเพิ่น อุไดโทรมาจุไรวัน
ลูกไส้ล่ะโอ้ลูกไส้
ลูกไส้ลาสิคลอดลูกบ่ แม่สวยไหมคะ
ดีเด้
โอ้กันก้นจับผมนี่แม่เพชรนี่สิรับอย่างเดียวได้อค่ะ
สวยจ้า
มีแขกมาใหม่นะคะชัยไรชื่ออะไรคะรายงานตัวด้วยค่ะ
ชื่อลูซี่ค่ะ
ลูซี่ดื่มน้ำอะไรคะดื่มน้ำเหล้าขาวนะคะ
โอเปร่าค่ะ
น้ำเปล่า
แม่ก็เลยถอด
แขกท่านผู้มีเกียรติของเราก็มานะคะน้าอ้อกับคุณยายประไพนะคะ นี่คือแม่งานนะคะ แม่งาน
โอ้โหแม่งาน อันนี้แม่เป้งค่ะบ่แม่นแม่งาน
แม่งานหมายถึงมาคุมงานนะคะ ส่วนพนักงานอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ขอโค้กหน่อยค่ะ ขอน้ำแข็งด้วยค่ะ ขอจานอีกใบหนึ่งค่ะ ขนมจีนไม่เอาตีนไก่นะคะ เราก็จะมีโต๊ะเล็กโต๊ะน้อยนะคะ นี่ไม่เจอตั้งนานนะคะ เจอแต่ใน Facebook ไม่ได้เจอนานโอ้ลูกสาวน่ารัก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินอะไรคะ Was spiser du?
ไปกินอันเดียว
Mat? อะไรมัด
อร่อยครับนะแต่ว่า
ยา ก็จะไม่เหมือนเดิม
ดูอันนี้ไปก่อน ไอ้เพชรบอกให้ดูอันนี้ไปก่อน
อ๋อ
บ่ ไอ้ตะกี้นะไอ้ที่ใส่
บ่ได้เฮ็ดนม บ่ได้เฮ็ดนม
แขกคนสุดท้าย
แม่พาเฮ็ดนา
บอกให้ดูอันนี้ไปก่อนคืออะไร
บ่ได้นำแม่ว่า
ดูไอ้หนุ่มที่มันจ่ายไปก่อน
คือขนมหวานนะคะ
บอกว่าถ้าเตรียมมาแล้วไม่รู้จะไปดีไหม
รวมมิตรรวมมิตร
มาดีแล้วมานั่งคุยกัน
คักหลายคักหลาย เราจะไปดูแสงเหนือกันนะคะ พนักงานขับรถยังกินอยู่ค่ะ
เอาเบาสั่นเลย แมนโยสภาพขับรถไปเบิ่ง แม่มันจะยกไปเซอร์ไพรส์ของมันแต่
บ่มีการเซอร์ไพรส์แล้วแต่ว่าสิให้ไปเป่าซื่อๆแต่ว่า
เอาเทียนยาวยาวเทียนตั้งทั้งเทิงเลยเอาเทียนตั้งข้างนอกเพราะว่าโค้งหน้า
ตั้งไหนก่อน
เอาเทียนตั้งต่างหากเพราะว่าโค้งหน้าแมน
ตั้งหน้า มันยังก่อน
ก็จะมีการเทสเวลาเป่าเค้กนะคะจ่ายจ่ายจ่ายบ่ต้องเป่าเด้อพัดเอาพัดเอา
โคโรนาทิพโคโรนาทิพเพียเพอซัก
มีบรอใส่กี่ขาแกนะคะ ไม่ใช่
ว่าเออวินมาสาธุเห็นไหม
พี่ เออ ขอหวยที่ละสองหางวดหน้าดู
ควันไฟให้เฮาในเธอนั่นไฟอยู่
โอ้ยคุณยายเนื้อไม่ขีดอันเดียวนะคะ
ถ้าได้นะครับ
บุ้ย
<laughs> ยาวิหาคลาวิอายกิน่าแก
ติดติดติด
โอ้ย
ดับเดียวโอ้ย
บ่มีอีกอันนะเด้อไม่ขีดก้านสุดท้ายนะคะ
เก่งมาก
ลูกสาวสันหา12ว่าสั้น
52 ปีแล้วได้ลูกได้
เดี๋ยวพี่สาวจะไป พี่สาว Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เรียนมาตกอกตกใจ
กลับมันดับ
แต่ให้มาอยู่กับแม่กับลูก
Ja, det ligger det er bare tårn som ber opp.
เขามาในชีวิตลูก
มีการให้ศีลให้พรนะคะ เพราะว่าคนถ่ายงาม
มาที่เลย
เป้ยบาทเนี่ย
แม่ป่าเอ็นในประเทศไหน อายุดีมีแฮง
อายุแดงมี
เจ้ามีแฮงกล้องเด้อตาก็มีแฮง อันไหนมีแฮงก็
แบ่งแน่เด้อ เอามาแบ่งติเด้อ มีซ่องเขียวซ่องแดงซ่องขาว
ฝากมาป้าแอลฝากมา
เอาบ่ซ่องขาวบ่คะซองขาวไม่เอาใช่ไหม ซองขาวไม่เอานะคะ เราไม่รับซองขาวเราจะรับแต่ซอง ออโต้ออกมาไม่ได้
ออโต้เราออกมาไม่ได้เราอยาก ให้มีแต่ความโชคดีเด้อลูกเด้อ ในชีวิต อย่าให้ อับตกต่ำเด้อลูกเด้อ รุ่งเรืองในชีวิต
Du kan snakke, jeg kan forklare henne. Ja.
Ønsker deg lykke til. Masse i livet.
ก็บอกว่าให้เจอสิ่งดีๆในชีวิต
Alt det beste, masse kjærlighet, penger og stort hus.
Tusen takk เขาบอกว่าทั้งเงินทองทั้งความรัก ทุกอย่างเขาบอกอย่างนี้
ยื่นซองขาวไม่ได้ให้ออกจากงานนะคะ
รวยรวยทั้งเงินทองและความสุข
ไม่ได้ใส่แว่นจ้ะ
โอ้ Norwegian มันโอ้ยยอเยเยอาเอียนนี่ ให้เจอผู้ชายนอร์เวย์ว่าสั้น โอ้ทูนั่น ไอ้สองผู้ชายนอร์เวย์ ดูลูกสาวฉัน โอ้ยเก่งจังเลยส้ม ใช่ไหม โอ้ nei, hva skjedde med han da? สาธุนะ ฝรั่งผูกแขนนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เพราะว่าฝรั่งลาว ไปสอนฝรั่งลาวนะ ไปไทยบ่อยไปไทยบ่อย ตอนนี้เพื่อนบ้านนะคะ ซองขาว ยายซองผ้าป่าหลานไม่รับ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บได้ความไข้มีเด้อลูกเด้
ให้อยู่ดีไม่แห้งให้อยู่แดงมีฮี
อร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง
มาเด้อขวัญเอ้ย
ซ่องเขาเขาแบ่งกันเด้อลูกเด้อ
<laughs> เอา
ขอให้มีความสุข
คอยได้เข้ากล้องค่ะพี่น้องคะในที่สุดเพชรก็ได้เข้ากล้องนะคะ เพชรจะ ไปแล้ว ให้ขวดนี้ ให้ขวดนี้ดีกว่าเขาเมื่อเยอะขวัญเอ้ยมีแต่โศกแต่ลาภมีแต่สิ่งดีในชีวิตนะ ได้ผัวรวยรวยผัวหักผัวหอมโอเคผัวนอกแม่น้ำหอม บ่ได้กด
คิดอะไรจะสมดังใจหมายสมปรารถนาเด้อลูกเด้อ สวยๆรวยๆเฮงๆ
เบย ให้ได้ผัวนำเด็ดดิล่ะ
ได้ผัวดีๆได้ผัวรวยๆเด้อลูกเด้
แมนแมน
อ
ผัวจนไม่เอานะอย่ามาลำบากกันรวย
เอารวย
ต่อไปสิ
สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี
มาเยอะขวัญเอ้ย ทีนี้เปลี่ยนคิวนะคะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่นี่เปลี่ยนคิวแล้วเด้อค่ะ กูฮู้แล้ว โอ้ย โอ้ย นี่แหละค่ะความอบอุ่นของเราคนไทยใน ออสโลนะคะหลังจากที่เราย้ายมาอยู่ ที่ต่างบ้านต่างแดนค่ะ เราก็ยังไม่ลืมที่จะเอาวัฒนธรรมของ เมืองไทยเรามาใช้นั่นคือการผูกแขนค่ะ ให้ผู้ใหญ่ผูกแขนแล้วก็อวยพรวันเกิดให้ กับน้องจอยค่ะ ค่ะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาดูคลิปหน้าเพชรจะพาเพื่อนๆไปดูวิถีชีวิตคนไทยในนอร์เวย์ในรูปแบบไหนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ